สวัสดีครับ ก็วันนี้เป็นวันที่ 3 นะครับ ก็เดี๋ยวตอนนี้ก็ จะไปเอา คิ้ว ที่เอาไปหุ้มสติกเกอร์เมื่อวานนะครับ ก็พอดีเมื่อวานที่ว่าตอนเย็น ผมจะเอาคิ้วกลับไปอู่นะครับ พอดีคิ้วยังไม่เสร็จก็เลย ไม่ได้เอากลับไปเลย แล้วก็ไม่ได้ถ่ายให้ดูนะครับ ก็พอดีวันนี้ก็เป็นเช้าวันที่3เนาะ เช้าอีกวันหนึ่งถ้านับจากวันที่เอารถไปทำก็เป็นวันที่3ก็เมื่อวานตอนเย็นก็ได้เข้าไปประมาณตอน5 โมง 4-5 โมงเย็นผมก็เข้าไปที่อู่แล้วนะครับ แต่ยังไม่ได้พ่น ก็คือคุยกับช่าง คุยกับพี่ดอนนะครับ ที่เป็น ของอู่สีแล้วเขาก็จะพ่นให้วันนี้ แล้วเราก็เลยว่าเดี๋ยวถ้างั้นเราจะไปเอาคิ้วเข้าไปให้เขาทีเดียวเลยนะครับจะได้ไม่ต้องเที่ยว วิ่งมาหลายรอบ แล้วพอดีว่าตอนเย็นช่วงบ่าย วันนี้ผมก็มี คิวต้องไปฉีดวัคซีนด้วยนะครับ ก็เดี๋ยวจะถ่าย ให้ดูเลยให้ถ่ายขั้นตอน การไปฉีดวัคซีนให้ดู ด้วยเลยนะครับ เดี๋ยวตอนนี้เราจะไป ร้านพี่เบิร์ดนะครับ ไปเอา คิ้วให้พี่เบิร์ดหุ้มสติกเกอร์ให้นะครับ นะครับ วันนี้ก็เป็นวันอาทิตย์ ก็ เดี๋ยวเรื่องรายละเอียดของการทำสี ที่ ก็เรื่องรายละเอียดของการทำสีนะครับผมก็เดี๋ยว ผม จะให้ช่างดอนนะครับ เป็นคนอธิบายแล้วกันนะครับ ว่า มีราคาค่าใช้จ่ายยังไง แล้วก็รับทำ แบบไหนบ้างนะครับ เช่น ทำแค่เก็บรอยหรือทำกับสีทั้งคันด้วย หรือปิ้งกระดองอะไรประมาณพวกนี้นะครับ แต่ถ้าหลักๆก็คือทาง อู่ของพี่ดอนอ่ะเขาจะ เน้นเป็นแบบ รถจากเต็นท์แล้วก็รถคนรู้จักเงี้ยครับมากกว่า เพราะว่าเวลา เอางานมาให้ทำอ่ะมันจะคุยกันง่าย แล้วก็ไม่ต้องรีบร้อนก็คือส่วนมาก แบบใจเย็นๆนะครับในการทำงานมันก็จะออกมาละเอียดออกมาสวยงามมากกว่าครับ โอเคครับแล้วเดี๋ยวตอนนี้จะถึง ร้านพี่เบิร์ดแหละ ครับก็อันนี้นะครับเนี่ยที่ไปให้พี่เบิร์ดหุ้ม เป็นสติ๊กเกอร์ให้นะครับ ก็จะเป็นตัวคิ้ว มันจะอยู่ด้านล่างของกระจังหน้านะครับ แล้วส่วน ตัวกระจังหน้า ผมให้ พี่ดอนนะครับเขาพ่นเป็นสีเงี้ย สีดำของโตโยต้าเลยครับ มันจะมีเกล็ดมุกน้ำเงินเห็นไหม ในกล้องน่าจะไม่ค่อยเห็นครับ ต้องดู เดี๋ยวต้อง รอดูไอ้ขัดแสง เดี๋ยวพาดูตรงนี้ครับ น่าจะเห็นอยู่ เพราะมันเป็นสีดำนี่อันนี้ก็เป็นกันชนหลังให้ถอดออกมา ก็ถอดมาเก็บงานอีกเหมือนกันครับ แต่ตรงนี้มันจะเป็นนี่ เป็นมุกเห็นไหมครับ เป็นมุกออกน้ำเงินน้ำเงินหน่อย ตัวเนี้ย นี่นะครับ ก็เดี๋ยวตอนนี้ช่าง ออกไป ดูอะไรให้รถลูกค้าอีกคันหนึ่งแป๊บหนึ่งครับ เดี๋ยวเข้ามา แต่สงสัยน่าจะได้พ่นตอนบ่าย ผมอาจจะไม่ได้อยู่ถ่ายให้ เพราะช่วงบ่ายจะไป ตอนบ่ายจะเข้าไป ฉีดวัคซีนนะครับ อาจจะไม่ได้อยู่ถ่าย อันนี้ก็เป็นฝากระโปรงที่ เขา ขัดเรียบร้อยแล้ว นี่นะครับ แล้วก็นี่ก็กันชน หน้าขัดเรียบร้อย อันนี้ก็จะเป็น ครอบกระจกอันเก่าที่เป็นสีขาวนะครับ แล้วก็ตัวนี้นี่ ฝากระจังหน้าครับ ก็ตัวนี้แหละที่จะพ่นเป็นสี ดำนะครับ นี่ก็ เดี๋ยวรอช่างเขากลับมานะครับ
You're so odd.
Just crazy.
ครับ ก็เดี๋ยวตอนนี้ออกมาจากอู่แล้วนะครับ ก็พอดี ช่าง ก็คือพี่ดอนนะครับ แกกำลัง ยุ่งด้วย แล้วก็ทำคนเดียวพอดีวันนี้เป็นวันอาทิตย์แล้ว ลูกน้องเด็กน้อยก็พากันหยุดงานนะครับ ก็จะมีแต่พี่ดอนเป็นคนทำอยู่คนเดียวทั้งหมดเลย ก็รู้สึกว่าจะเป็นช่วงประมาณบ่าย บ่ายๆนะครับ จะได้พ่นสีแต่ผมก็ ต้องไปฉีดวัคซีนอาจจะไม่ได้เข้ามาถ่ายตอน ก็คือไม่น่าได้เข้ามาถ่ายเลยนะครับ ก็เดี๋ยวค่อยมาดูพรุ่งนี้เช้าแล้วกันนะครับ ตอนเช้าอีกรอบหนึ่งว่าพี่ดอนพ่นแล้วจะ เป็นยังไงนะครับ แล้วก็จะมีขัดสีขัดอะไรเพิ่มอีกเติมนะครับ ก็เดี๋ยวตอนนี้จะเข้าไปบ้านก่อนไป เข้าไปบ้านแล้วก็ไปกินข้าวก่อนนะครับกินข้าวเที่ยงเสร็จแล้วก็จะ ออกมาที่ สนามรถแข่งนะครับ มารอฉีดวัคซีนตอนบ่ายครับ เดี๋ยวไป รอเจอกันช่วงบ่ายที่ รอฉีดวัคซีนเลยนะครับโอเค ก็วันนี้เป็นวันที่ 4 หรือ 3ครับ วันที่ 4ครับวันที่ 4เมื่อวานวันที่ 3ก็สำหรับเมื่อวานนี้ ก็ไปฉีดวัคซีนเนาะต่อจาก ที่เข้าไปอู่แล้วแต่ว่าพอตอนฉีดวัคซีนอ่ะผมก็ไม่ได้ถ่ายให้ดู มากมายเพราะว่าตรงที่ฉีดข้างล่างเขาติดป้ายด้วยว่าห้ามถ่ายวิดีโอครับ ก็เลยไม่อยากรบกวนทางทีมแพทย์เนาะ ก็เลยเงียบๆครับ แต่ว่าเมื่อวานนี้กว่าจะได้ฉีดเข้าไปรอฉีดประมาณ ตั้งแต่บ่ายโมงอะครับ ไปรอได้คิวไปตั้งแต่บ่ายโมงแล้วก็นั่งรอคิวได้ฉีดจริงๆก็ตอนประมาณ4 โมงเย็นนะครับ แล้วก็มานั่ง รอ วัดความดันอีก2 รอบนะครับ ก็ตอนนี้กำลังจะไปดูรถที่อู่อีก เป็นวันที่ 4แล้วครับเพราะเมื่อวานนี้ถามกับช่างแล้วช่าง พี่ดอนอ่ะเขาจะพ่นให้ตั้งแต่เมื่อวานแล้วครับตั้งแต่ตอนบ่ายถ้าฝนไม่ตกแต่ผมก็ไม่รู้ว่าเมื่อวานฝนได้ตกไหมเพราะว่าที่บุรีรัมย์อ่ะ ถ้าเกิดฝั่งตรงแถวอู่ตกเงี้ยถ้าแล้วฝั่งทางสนามบอล จะฝนจะไม่ตกอะครับ อย่างเมื่อวานเนี้ยสนามบอลไม่ตกแต่ว่าในเมืองอะตก แต่ไม่รู้ว่าตรงอู่ตกด้วยหรือเปล่าอะครับ ก็เลยว่าจะไปดูวันนี้ถ้าวันนี้ถ้าเกิดพ่นแต่เมื่อวานแล้ววันนี้ก็ได้น่าจะได้รับรถประมาณตอนเย็นๆนะครับ ไม่เย็นก็บ่ายเพราะว่า ช่างอาจจะขัดสีขัดอะไรให้เรียบร้อยแล้วครับ เดี๋ยววันนี้เรากำลังไปอู่กันนะครับ ก็ใกล้จะถึงแล้ว สวัสดีครับ ก็เดี๋ยวตอนนี้มาถึงที่อู่แล้วจะพาเดินไปดูรถ พี่ดอนครับ
สวัสดีครับ
เสร็จแล้วเหรอครับ ฮะเรื่องอะไร <laughs> เสร็จแล้วนะ โอ้ย แล้วนี่ล่ะพี่ดอนต้องแต้มอีกใช่ไหม
เดี๋ยวขัดเดี๋ยวก็เล่นเร็วได้แต้ม
อ๋อ โอเค
เพราะว่าซ่อมไอ้นี่ซ่อมตรงนี้
อ๋อ เดี๋ยวเก็บรายละเอียดใช่ไหมครับ
ครับ กันชนหน้า ยึดน็อตให้ใหม่แล้วแข็งปุ๊กเลยแหละแต่ว่าไม่กล้ายึดเยอะ
ครับ
ก็ที่ว่าบอกไว้ไหนไม่หน้ามันจะเข้าพอดีเลย
ได้นี่ประมาณนี้แหละเอาแค่นี้แหละ
ตอนนี้หน้ามันห้อยหน่อย
<laughs> ไม่ต้องคิดมาก เอาแค่ประมาณใช่ครับ
เพราะว่าขึ้นหน้าไม่ได้เนี่ยคือ
เวลามันเคลื่อนแล้วถ้าพอมันเคลื่อนไม่ได้ใช่ไหมล่ะมันก็จะสีมันก็จะลอกอะไรเนาะ
เนี่ยหน้าตอนประกอบหน้าดำไปสวยเลยเนี่ย
สวยเลยเด้
สวยทึบกว่าเดิมเยอะเลย
เออ
อันนี้มันเลยไอ้นี่เฉย ดูแล้วมันดูกว่าเดิมเยอะเลยใส่หน้าดำไปเนี่ยเข้าอยู่
ครับ ใช่ เข้ากัน
เข้าเลยอ่ะ เนี่ยดำมันตัดแดงด้วย
ก็ตอนนี้กำลัง พี่ดอนก็กำลังขัดหยาบอยู่นะครับ ยังไม่ได้ขัดเงานะตอนนี้ก็เดี๋ยวขัดหยาบ เสร็จแล้วก็จะขัดเงาต่อ ลงน้ำยาขัดเงาต่อนะครับผม ก็วันนี้ ลูกน้องก็มาแค่3คนเนาะช่างก็เลยเหลือน้อยก็เหลือพี่ดอนก็เลยต้องทำรถผมคนเดียว แล้วก็ให้ลูกน้องทำรถของลูกค้าอีกคันหนึ่ง3คนนะครับรุมคันเดียวแต่ถ้าเกิดว่าช่างลูกน้องมาเยอะมันก็จะแบบรุมคันละ3คนเนี้ยมันก็แป๊บเดียวเสร็จนะครับ วันนี้ก็เดี๋ยวรอให้พี่ดอนเขาขัดหยาบให้ น่าจะเป็นช่วงบ่ายๆช่วงบ่ายช่วงเย็นเกือบเย็นแหละครับน่าจะเสร็จ ก็ได้รับรถประมาณน่าจะเย็น 4-5 โมงเย็นประมาณนี้แหละเข้ามาน่าจะได้รถแล้วนะครับ ก็ เดี๋ยวเราก็มารอดูกันตอนเย็นเลยแล้วกันนะครับว่า จะเป็นยังไงครับผมมันก็จะ เนี่ยก็จะเป็นเหมือนโปรเจกต์เล็กๆหนึ่งก็คือที่ผมอยากลองถ่าย ผมอยากถ่ายวิดีโอถ่าย vlog เกี่ยวกับโปรเจกต์ทำรถอย่างนี้แหละให้เพื่อนๆได้ดูนะครับ มันมีก่อนหน้านี้ที่เป็นตัว3ดอของพี่อาร์ม3ดอแพนแดมนะครับตัวนั้นอะผมไปถ่ายไม่ทันพอวันที่เข้าไปแล้วอะรถก็เสร็จพอดีเลยไม่ได้ถ่ายอีกขั้นตอนตั้งแต่ วันแรกไปลากรถออกมาจากป่าฮะแกบอกว่าลากรถออกจากป่ามาเลยแล้วก็ สภาพรถอะมันเน่าเละเลย แล้วก็ส่งรถไปทำเซ็ตเทอร์โบแล้วก็รถกลับมาทำสีอะครับนี่แหละ ก็เดี๋ยววันนี้ช่วงเย็นผมมารับรถเดี๋ยวจะถ่ายให้ดู ว่า รถจะออกมาเป็นยังไงนะครับ แล้วเดี๋ยวไปเจอกันนะครับเดี๋ยวตอนนี้ก็น่าจะเข้าไปบ้านก่อนนะครับ โอเคครับ ก็ตอนนี้มาที่อู่ช่างดอนอีกนะครับผมก็ วันนี้ได้ ลิ้นหน้ามาแล้ว ก็มาให้พี่ดอนใส่ให้ เดี๋ยวให้ดูลิ้นหน้าก่อน นะครับก็จะเป็น นี่ลิ้นหน้าของแจ็คคาร์บอนทำให้ นี่ เดี๋ยวขึ้นลิงก์ให้นะครับข้างใต้นี้ ก็เดี๋ยววันนี้ให้พี่ดอนใส่ให้แล้วก็เดี๋ยวแก้กันชน ที่มันหุบเข้าไปด้วย มันห่างออกกันชน
It rains on the umbrellas here and on the ships at sea.
ติดตั้งพวกนี้ถ้าว่าคนไปพอจะสวมปุ๊บไปดึงไอ้นี่ออกเลยนี่
ใช่
เวลาติดผิดมันผิดเลยดิ
ใช่ไหมครับ
มันติดเพราะถ้าว่ามันยาวดิถ้าว่ามันได้อยู่ก็
อ๋อ นี่เลย
<laughs> นี่แบบนี้เราขยับได้ไงพอเราใส่เข้าไปปุ๊บเราขยับได้เรายิงน็อตไว้ก่อน
อ๋อ
พอยิงน็อตไว้ปุ๊บพอมันติดน็อตมันไม่ไปไหนละคราวนี้เราคลายน็อตออกปุ๊บเลื่อนลงนิดนึงปุ๊บดึงออก
นี่
ได้เป๊ะเลย
ใช่ <laughs> โอเคครับ
<laughs> พวกคิ้วเหมือนกัน ใครติดไม่เป็นปุ๊บพอจะติดปุ๊บดึงออกปุ๊บไปติดปุ๊บพอพลาดเลย
อ๋อหลุด หายเลยใช่
<laughs>
ก็อันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วเนาะ
เสร็จแล้ว
หมดแล้วไม่มีอะไรแล้ว
สวย นี่เป๊ะเลยแหละนี่ดูเหลี่ยมมันเนี่ย
ใช่
มันได้แค่นี้แหละ
ก็ อันนี้ก็เดี๋ยวพี่ดอนฝากร้านไหมครับ ให้พี่ดอนฝากร้านหน่อยก็ได้เนาะเดี๋ยวมีลูกค้ามาอะไรอย่างงี้
ฝากร้าน อ๋ออุสีช่างดอนอยู่บ้านหัวลิง
ได้ครับมีเบอร์โทรไหมพี่ อ๋อเดี๋ยวผมขึ้นให้ข้างล่างเนาะเบอร์โทรตัวนี้
086-051-5395 ครับได้ครับ
รับหมดเลยใช่ไหมพี่ทั้งแบบกลับสี
ก็ ข้อพ่นสีโดยหลักๆเลย
พ่นสีหลักๆงานซ่อม
งานซ่อมสีงานทำสีทั้งคันอย่างเงี้ย
งาน อ๋อแต่งานประกันไม่มีเนาะ
ไม่ได้รับ
ไม่รับประกันรับเป็นเงินสดเลย โอเคครับ
ครับ
ตั้งแต่ทำสี เก็บรายละเอียดรอบๆคันตอนนี้ก็เรียบร้อยหมดแล้วครับก็ ฝากเพื่อนๆคนไหนที่ชื่นชอบในการแต่งรถ หรือชอบในการถ่ายรูปนะครับก็คอมเมนต์ได้แล้วก็กดแชร์ กันด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งกด Subscribe กันเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปครับแล้วถ้าผมไปทำคลิปที่ไหนถ่ายรูปหรือไปทำโปรเจกต์รถคันไหนอีกเดี๋ยวผมจะถ่ายลงให้ดูเรื่อยๆนะครับ หรือถ้าเพื่อนๆสนใจอยากให้ไปติดตามโปรเจกต์อะไร แถวๆบุรีรัมย์อย่างเงี้ยครับที่ผมสามารถให้ไปทำโปรเจกต์ให้ได้หรือผมไปถ่ายวิดีโอให้อย่างเช่นเพื่อนมีรถกำลังทำสีอยู่ในอู่หรือกำลังเข้าอู่อยู่อย่างเงี้ยก็ บอกมาได้เลยครับเพราะเดี๋ยวผมจะไปถ่ายวิดีโอทำโปรเจกต์ให้นะ แล้วก็ถ้าใครที่สนใจถ่ายรูป หรือจัดอัลบั้มนะครับไม่ว่าจะเป็นอาหารรูปอาหารรูป งานทั่วไปนะครับรูปรถซิ่งก็ติดต่อมาได้เลยนะครับผมตาม ลิงก์แอดตัวนี้เลยแล้วก็ ทางช่องทาง Facebook ก็คือแฟนเพจนะครับของ Superman by อดิศักดิ์นะครับ ซึ่งตอนนี้เพจนี้จะเป็นเพจใหม่แล้วเพราะว่าเพจเก่าผมโดนบล็อกตั้งนานแล้วครับผมก็เลยได้ทำเพจใหม่ชื่ออาจจะซ้ำกันแต่ว่าตัวหน้ารูปปกนะครับ ปกติก็คือจะเป็นตัวนี้เลยที่ขึ้น ล่าสุดนี้ให้นะครับ